เฮ้ยเฮ้ยไอพวกหนูหนูฉันเรียวเมงสุคุนะราชาวิญญาณคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุด คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปพิเศษสำหรับการอวยพรปีใหม่ให้กับพวกแกทุกๆคนนะ ฉันเนี่ยดันไปทำพันธสัญญาไว้กับไอ้เจ้าของช่องนี้เอาไว้ ซึ่งมันเนี่ยขอให้ฉันมาอวยพร ซึ่งไอ้พันธสัญญาที่ฉันทำกับมันเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาบอกพวกแกเองว่าทำอะไรกันบ้าง แต่ในวันนี้เนี่ยก็ขออวยพรปีใหม่ให้พวกแกได้มีความสุขกับปีที่กำลังจะมาถึง และอะไรที่มันเลวร้ายเนี่ยก็ปล่อยให้มันทิ้งไปกับปีนั้น ส่วนตัวของฉันเองเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายของฉันแล้วเหมือนกัน เพราะว่าjujutsukaisen เองเนี่ยก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ตอนแล้ว และไหนอาจารย์ผู้เขียนเนี่ยเขาก็ยังจะบอกว่ามันจะจบในปีหน้าอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วปีหน้าเนี่ยฉันขอให้พวกแกดูพวกเราอย่างมีความสุข และคอยดูซิว่าฉันเนี่ยจะกระทืบไอ้เจ้าอิตาโดริยูจิเนี่ยให้จมดินได้มากสักแค่ไหน <laughs> คอยดูไว้เถอะไอ้พวกเด็กๆทั้งหลาย ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีทองของจูสึของฉัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำอวยพรสุดพิเศษของสุคุนะนะครับผมที่ผมเนี่ยไปทำพันธสัญญามาถึง 2 ข้อเลยนะ ข้อแรกคือเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องทำคลิปนะครับอวยความเก่งให้เขาหน่อยนะครับแล้วก็ข้อที่2เนี่ยยอมเป็นสาวกของเขานั่นเองนะครับแต่ผมเนี่ยกะว่าจะแหกพันธสัญญาทุกข้อเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าพันธสัญญาในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างมีกฎที่เคร่งครัดนะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าเราจะแหกกฎของเขาได้หรือเปล่านะครับถ้าลืมก็แหกกฎได้แต่ถ้าไม่ลืมก็จะไม่แหกนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่สุคุนะบอกไปแหละก็คืออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับ